มีเรื่องราวนับหมื่นล้านล้านที่ผ่านเลยดาวคงไม่เผยความจริงของวันพรุ่งนี้เพราะเรามีวันนี้ที่รออยู่เสี้ยวเศษดาวคือสองเรา กับเกล็ดท้องฟ้าที่พรางพรายหากมีความหมายก็เพียงแค่เงาสะท้อนของทุกวันที่เราก้าวเดินผ่าน ก็รับรู้เรื่องราวถูกเลือนเลือน เก็บเกี่ยวความหมายเพื่อหายใจ เรานั้นเป็นเพียงเกล็ดละอองดาวเป็นคลื่นบนผิวน้ำเกิดเพื่อหายไปเมื่อวาน เป็นเพียงเสียงเพลงที่เงียบงันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไม่เคยมาถึงปั๊บปะดาดาเปา ชูดู นาวรรณสิงห์เมามันมากนะครับผมสังเกตหน้าได้นะ อ่าไหนพอจำได้ก็ร้องมานะครับผมช่วยๆกัน อ้าวท่ามกลางละอองดาวมีเรื่องราวนับหมื่นล้านล้านที่ผ่านเลยดาวคงไม่เผยความจริงของวันพรุ่งนี้ เรามีวันนี้ที่รออยู่เสี้ยวเศษดาวคือสองเรา กับแก่ท้องฟ้าที่พลางพรายหากมีความหมายก็เพียงแค่เงาสะท้อนของทุกวันที่เราก้าวเดินผ่าน มีความหมายก็เพียงแค่เงาสะท้อน ของทุกวันที่เราก้าวเดิน ไป อ่าละอองดาวนะครับผมห่างหายไปหลายปีใช่ไหมพี่เพลงนี้
คือปกติเล่นเบสเนี่ยแล้วแบบเอาเบสไปขายได้ไอ้กล่องบ้านนี่มา
อืม
เจ็บมือชิบเออ
อย่าว่าพี่จริงๆไม่ใช่อย่างนั้นนะพี่สิงห์โกหกนะฮะ
เป็นไงครับ
จริงๆพี่สิงห์ไม่มีทุนเลยอ่ะไอเนี่ยคือกล่องเบสตอนซื้อเบสมาก็แถมมาให้ไม่ได้ไปซื้อมา
เอามาใช้ฮะเอามาใช้ ก็เขาเรียกแถวบ้านเรียกคาฮอนนะฮะเห็นเขาตีออกทีวีกันก็เลย
ไม่ใช่พี่เขาเรียกคาห้อง
คาฮอนอ่ะเมื่อกี้เราลืม
กะห้อง
นะ
จริง
ทุกคนกำลังอึ้งกับสติปัญญาของฟาร์มอยู่นะฮะตอนนี้มันเป็นอย่างนี้แหละครับเออถึงได้เป็นสันขวานนะฮะ
กะห้อง
ผมก็เตรียมให้มันแบบขึ้นเวทีนะเล่นมุกนะแล้วยิงมาแต่ละอันผมก็จะแบบอะไรวะ
ประมาบ้างอะไรบ้างใช่ไหมฮะ
ประมาทนะฮะ